ในโลกของธุรกิจที่ขับเคลื่อนไปอย่างไม่หยุดยั้ง ท่ามกลางสภาพเศรษฐกิจที่มีการแข่งขันกันสูง แรงงานและผู้ประกอบการมีส่วนสำคัญที่ทำให้ธุรกิจดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ ค่าจ้างเป็นแหล่งรายได้สำคัญของผู้ใช้แรงงาน และในขณะเดียวกันก็เป็นต้นทุนการผลิตของผู้ประกอบการด้วย การเปลี่ยนแปลงค่าจ้างเงินเดือนของพนักงานย่อมมีผลกระทบต่อต้นทุนการผลิตสินค้ารวมถึงผลกระทบต่อความสามารถในการแข่งขัน การทำกำไร และการลงทุนของผู้ประกอบการ อัตราค่าจ้างมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมการทำงาน ตลอดจนการแบ่งสรรปันส่วนของคนในสังคม และการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของประเทศด้วย การกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นมาตรการอย่างหนึ่งของนโยบายค่าจ้างที่มุ่งคุ้มครองแรงงานเพื่อพัฒนาฝีมือให้ได้รับอัตราค่าจ้างในระดับที่ผู้ใช้แรงงานทั่วไปดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างสามัญชนทั่วไปในสังคม ขณะเดียวกันก็คำนึงถึงผลกระทบต่อคนกลุ่มอื่นในสังคมด้วย ซึ่งการกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นต้นมา ได้มีการปรับเปลี่ยนอัตราค่าจ้างขั้นต่ำให้สูงขึ้นเรื่อยๆ ในบางปีมีการปรับมากกว่าหนึ่งครั้ง การปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำแต่ละครั้ง มักมีข้อโต้เถียงระหว่างผู้เกี่ยวข้องอยู่มาก โดยมีทั้งฝ่ายเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ปัญหาการกำหนดและการปรับเปลี่ยนอัตราค่าจ้างขั้นต่ำจึงเกิดขึ้นทุกปี กระทรวงแรงงานได้ออกประกาศกระทรวงแรงงานเรื่องอัตราค่าจ้างตามระดับมาตรฐานฝีมือแรงงานใน สามสิบ สาขาอาชีพนำร่อง ลงวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ภาคเอกชนใช้เป็นเกณฑ์อ้างอิงในการกำหนดอัตราค่าจ้างให้แก่ลูกจ้างตามระดับมาตรฐานฝีมือได้อย่างเหมาะสมและเป็นธรรมกับทั้งนายจ้างและลูกจ้างโดยไม่มีสภาพบังคับทางกฎหมาย ต่อมากระทรวงแรงงานได้มีการปรับปรุงพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด หมวด หก คณะกรรมการค่าจ้างโดยตราเป็นพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับที่สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีผลใช้บังคับวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา เจ็ดสิบเก้า วงเล็บ สี่ ให้อำนาจคณะกรรมการค่าจ้างในการกำหนดอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือ
กระทรวงแรงงานโดยคณะกรรมการค่าจ้างได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาฝีมือแรงงาน จึงได้มีการกำหนด มาตรฐานฝีมือแรงงานให้เป็นไปตามทักษะฝีมือของคนทำงาน แล้วก็เพื่อที่จะจูงใจให้แรงงาน ได้มีการพัฒนาตัวเอง จึงได้มีการกำหนดค่าจ้างขึ้นมาตามมาตรฐานฝีมือ คือถ้าใครที่ได้รับการรับรองว่ามีมาตรฐานฝีมือแรงงานอยู่ในแต่ละระดับของแต่ละสาขาอาชีพ ก็จะได้รับค่าจ้างสูงขึ้นตามลำดับ นอกจากที่จะเป็นประโยชน์สำหรับตัวแรงงานเองแล้วนะครับ มาตรฐานฝีมือแรงงานก็จะทำให้เกิดประโยชน์แก่การพัฒนาประเทศทำให้เพิ่มขีดการแข่งขันของประเทศด้วย เพราะว่าเมื่อแรงงานมีฝีมือทำงานก็จะมีผลิตภาพแรงงานที่ดีขึ้น ตรงนี้ก็จะเกิดผลดีต่อเศรษฐกิจของประเทศโดยรวมด้วยครับ
คณะอนุกรรมการอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือจำนวน หก คณะ ได้ดำเนินการจัดทำอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือใน หก กลุ่มจำนวน ยี่สิบสอง สาขาอาชีพ คือ หนึ่ง กลุ่มสาขาอาชีพช่างไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ และคอมพิวเตอร์จำนวน ห้า สาขา สอง กลุ่มสาขาอาชีพช่างเครื่องกลจำนวน สาม สาขา สาม กลุ่มสาขาอาชีพช่างก่อสร้างจำนวน สี่ สาขา สี่ กลุ่มสาขาอาชีพช่างอุตสาหการจำนวน สาม สาขา ห้า กลุ่มสาขาอาชีพภาคบริการจำนวน สาม สาขา หก กลุ่มสาขาอาชีพช่างอุตสาหกรรมศิลป์จำนวน สี่ สาขา โดยขณะนี้ได้ดำเนินการประชาพิจารณ์ตามขั้นตอนทางกฎหมายเรียบร้อยแล้วจำนวน สิบเอ็ด สาขาอาชีพได้แก่ หนึ่ง กลุ่มสาขาอาชีพช่างไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ และคอมพิวเตอร์จำนวน ห้า สาขา คือ หนึ่ง ช่างซ่อมไมโครคอมพิวเตอร์ สอง ช่างไฟฟ้าภายในอาคาร สาม ช่างไฟฟ้าอุตสาหกรรม สี่ ช่างเครื่องปรับอากาศในบ้านและการพาณิชย์ขนาดเล็ก ห้า ช่างอิเล็กทรอนิกส์ หรือโทรทัศน์ สอง กลุ่มสาขาอาชีพช่างเครื่องกลจำนวน สาม สาขา คือ หนึ่ง ช่างสีรถยนต์ สอง ช่างซ่อมรถยนต์ สาม ช่างเคาะตัวถังรถยนต์ สาม กลุ่มสาขาอาชีพภาคบริการจำนวน สาม สาขา คือ หนึ่ง พนักงานนวดไทย สอง นักส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวมสปาตะวันตก หรือหัตถบำบัด สาม ผู้ประกอบอาหารไทย และอยู่ระหว่างการดำเนินการที่จะเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาประกาศในราชกิจจานุเบกษาเพื่อบังคับใช้ต่อไป ในการสัมมนารับฟังความคิดเห็นครั้งนี้ จะเป็นการรับฟังความคิดเห็นจากผู้เกี่ยวข้องในส่วนภูมิภาคทั่วประเทศ ใน สาม กลุ่มสาขาอาชีพ สิบเอ็ด สาขาอาชีพ ประกอบด้วย หนึ่ง กลุ่มสาขาอาชีพช่างอุตสาหการ จำนวน สาม สาขาอาชีพ คือ หนึ่ง ช่างเขียนแบบเครื่องกลด้วยคอมพิวเตอร์ สอง ช่างเชื่อมแม็ก สาม ช่างเชื่อมทิก สอง กลุ่มสาขาอาชีพช่างอุตสาหกรรมศิลป์ จำนวน สี่ สาขาอาชีพ คือ หนึ่ง ช่างเย็บ สอง ช่างเครื่องประดับ สาม ช่างเครื่องเรือนไม้ สี่ ช่างบุครุภัณฑ์ สาม กลุ่มสาขาอาชีพช่างก่อสร้างจำนวนสี่สาขาอาชีพคือ หนึ่ง ช่างไม้ก่อสร้าง สอง ช่างก่ออิฐ สาม ช่างฉาบปูน สี่ ช่างอลูมิเนียมก่อสร้าง โดยมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติเป็นข้อกำหนดทางวิชาการที่ใช้เป็นเกณฑ์ หนึ่ง วัดความรู้ที่นำมาใช้ในการทำงานได้อย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ สอง วัดความสามารถโดยนำประสบการณ์มาใช้ในการทำงานได้อย่างมีคุณภาพ สาม วัดทัศนคติที่จะต้องมีจิตสำนึกในการทำงานที่ดีประกอบด้วยจริยธรรมและจรรยาบรรณของวิชาชีพซึ่งกระทรวงแรงงานได้กำหนดโครงสร้างมาตรฐานฝีมือแรงงานออกเป็นสามระดับคือ ช่างฝีมือระดับหนึ่งหมายถึงผู้ที่มีฝีมือและความรู้พื้นฐานในการทำงานปฏิบัติงานภายใต้คำแนะนำของหัวหน้างาน ช่างฝีมือระดับสองหมายถึงผู้ที่มีฝีมือระดับกลางมีความรู้ความสามารถและทักษะในการใช้อุปกรณ์ได้ดีและมีประสบการณ์ในการทำงานสามารถให้คำแนะนำผู้ใต้บังคับบัญชาได้ ช่างฝีมือระดับสามหมายถึงผู้ที่มีฝีมือระดับสูงสามารถวิเคราะห์ตัดสินใจแก้ไขปัญหานำความรู้และทักษะมาประยุกต์ใช้กับเทคโนโลยีใหม่ได้ ซึ่งการกำหนดอัตราค่าจ้างตามระดับมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติจะก่อให้เกิดประโยชน์ในการเสริมสร้างประสิทธิภาพและคุณภาพของแรงงานต่อนายจ้างที่สามารถใช้มาตรฐานฝีมือแรงงานเป็นเครื่องมือในการวัดระดับความสามารถของลูกจ้างรวมถึงพิจารณาเลื่อนตำแหน่งหรือการกำหนดอัตราค่าจ้างตามระดับความสามารถที่แท้จริงจึงทำให้สินค้าและบริการได้คุณภาพมากขึ้นสามารถลดต้นทุนการผลิตได้อีกด้วย
เรื่องของมาตรฐานฝีมือแรงงานซึ่งมีระดับหนึ่งระดับสองระดับสามสิ่งที่เรา ต้องการก็คือเราต้องการมีตัวกลางที่จะชี้วัดเพื่อจะไปประกอบอาชีพในสาขาต่างๆตามที่มี มาตรฐานฝีมือแรงงาน เพราะว่าแรงงานก็รู้ว่าตัวเองควรจะ ควรจะมีความรู้อะไรบ้าง แล้วก็เข้าไปทดสอบฝีมือแรงงาน พอทดสอบฝีมือแรงงานไม่ได้เขาก็ถ้าไม่ได้เขาก็มาฝึกใหม่แล้วก็ไปทดสอบใหม่ก็ได้รับการยอมรับจากจากอุตสาหกรรมในแต่ละสาขาอยู่อยู่แล้วจะช่วยให้แรงงานเนี่ยมีความก้าวหน้า มากขึ้นเป็นประโยชน์กับนายจ้างแล้วก็เป็นประโยชน์กับลูกจ้าง
ถ้าเกิดเรามีพนักงานที่ มีมาตรฐานฝีมือ ตามมาตรฐานฝีมือฝีมือแรงงานที่กำหนดไว้นี่นะครับผมมองว่า มันจะได้ดีทั้งสองฝ่ายในกรณีของนายจ้าง ผมก็จะได้มาตรฐานผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ จากพนักงานที่มีคุณภาพ ในส่วนของ พนักงานเอง เขาเองได้สอบรับรองคุณภาพมาได้แล้วเนี่ยได้ระดับหนึ่งระดับสองหรือระดับสามเนี่ยเขาก็จะได้ค่าแรงค่าตอบแทนเนี่ยเหมาะสมคุ้มค่ากับที่เขาได้มา อยากจะเชิญชวนและแนะนำว่าพนักงานหรือว่าแรงงานทั้งหลายเนี่ยน่าจะไปสอบเทียบ ระดับฝีมือแรงงานนะครับจะได้นำใบประกาศนียบัตรนี้ไปสมัครงานที่ไหนก็หางานได้หางานง่ายครับ
นอกจากนี้ลูกจ้างยังสามารถรู้ระดับความสามารถของตนเอง มีโอกาสในการปรับค่าตอบแทนหรือตำแหน่งที่สูงขึ้น และใช้พัฒนาทักษะฝีมือให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน และสามารถแสดงใบผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานกับกรมการจัดหางาน เพื่อเดินทางไปทำงานในต่างประเทศได้ด้วย
นายจ้างที่ไหน ก็น่าจะอยากรับคนที่มีฝีมือ อย่างน้อยงานเขาก็ไม่เสีย รับเข้าไปแล้วมีคนมีคุณภาพ จากที่ต้องมานั่งหัดคน น่าจะเป็นผลดีต่อตัวผู้ประกอบการเอง ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ในโรงงาน เราไปอยู่ที่ไหนก็ได้ เพราะเรามีฝีมือในการทำงาน คิดว่าตรงไหนเขาก็แบมือรับเรา
เอ่ออย่างผมเนี่ยผมไปทดสอบมาแล้วนะครับ จากกรมแรงงานครับ ระดับฝีมือระดับสาม ก็ผมกลับมาที่ บริษัทเขานายจ้างก็จะเพิ่มค่าแรงให้ตามลำดับของเรา ตามมาตรฐานงานของเราที่เราไปทดสอบมา ก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆช่างทุกท่าน ให้ไปลองทดสอบดูนะฮะ มันไม่ยากอย่างที่คิด
ทำให้ผู้บริโภคสามารถมั่นใจได้ว่าสินค้าบริการที่ได้รับนั้นมีคุณภาพและปลอดภัย เมื่อสร้างแรงงาน